โยมพ่อมีอาชีพเป็นทาหารเรือท่านเป็นคนใจดีใจบุญมักจะไปทำบุญที่วัดทุกวันพระและงานบุญในที่ต่างๆพูดจาเสียงดังขยันเข้มแข็งและอดทนตรงต่อเวลาก่อนที่โยมพ่อจะเข้ามาสร้างบารมีกับหมู่คณะท่านมีลักษณะวัดก็เข้า เล่าก็กินบุหรีก็สูบยอมพ่อสูบบุรี่จนนิ้วที่ขีบบุหรีเนี่ออกสีเหลือง uh huh. ในช่วงหลังๆสูบแล้วก็ไอไ uh huh. อแล้วก็อาเจียนตามออกมานี่เป็นอนิสง์ของการสูบบุหรี่ uh huh. จนท่านบอกว่าสูบแล้วไอแล้วก็ออกๆ uh huh. จะสูบไปทำไม uh huh. เมื่อได้คิด uh huh. ก็คิดได เลยโยนไฟแช็กทิ้งลงทะเลไปแต่ไม่ได้ไปซื้อมาใหม่นะหักดิบตัดใจได้ตอนอายุป,ประมาณห้สิบปี oh. ส่วนเรื่องการดื่มสุรานั้นดื่มอยู่เป็นประจำหลังเลิกงานเรียกว่าลงเรือก็เมาทะเล oh. ขึ้นฟังก็เมาสุรา oh. แต่พอถึงช่วงคบภาษาตลอดระยะสามเดือนยอมพ่อจะสามารถหยุดดื่มได้ แต่พอออกัรษาก็ดื่มต่อเหมือนเดิม <c oughs> คืออยู่จำรรษาเพราะนั้ <c oughs> ในใครขายสุราเมลัยเนี่ยไว,วอดในช่วงเข้าภาษาเนี่ยโหดหนักกว่าเขาพี่ขายปกติก็โหดแล้วคือพยายามจะดึงแม่คนรักษาศีลห้าอย่างเงี้ยให้เขาหาย,ยนะอย่างนั้นโหดเหี้ยมเนี่ยในภรษามันเป็นช่วงที่เราก็ต้องให้โอกาสเพื่อนมนุษย์ ว่างเว้นในการดื่มบ้างจนกระทั่งกเกษียณอายุราชการยิ่งดื่มมากขึ้นถึงขนาดในบางครั้งกลับบ้านไม่ถูกก็มีและหลายครั้งที่ขับมอเตอร์ไซค์ล้มเพราะความเมาแต่ก็มาสามารถเลิกเด็ดขาดเมื่อกักบผมบวชและชวนคำว่าปฏิบัติธรรมณวัดพระธรรมกายาที่จริงสุขวปอแต่ทำได้ดีกว่านี่อีกเรียกว่าแต่ใครบวชก็เอาเลิกกันหมดทั้งหมู่บ้านเลย บัพระรรมการในการมาบวชเลิกได้ทีละคนแต่ทวัดอื่นนี่ถ้าใารมาบวชต้องเลิกหมดหมู่บ้านอย่างนี้ถึงจะถูกหลักวิชายยมพ่อเริ่มคำประร้างบุญบาร,รมีอย่างต่อนเนื่องตั้งแต่ปลายปี2537อายุ64ปีมาวัดทุกวันอาทิตย์ต้นเดือนและทุกงานบุญใหญ่สร้างสมบุญทุกๆบุญยิ่งยิ่งไปอย่างเต็มกำลัง ได้มาอยู่ทุดงกลั่นแผ่นดินปี382538แล้วทุดงอื่นๆอยู่เป็นประจำปฏิบัติธรรมที่สวนบัวและสวนมนาวัตหลายครั้งแล้วก็ทำ้าทีพุูธนาบุญร่วมกับหมูนะ่คณะโดยเฉพาะช่วงที่วัดกำลังมีข่าวดังจะมาวัดเกือบทุกอาทิตย์โอ้เงี้ยรักกันจริงๆยมพ่อเคยเข้ารับการผ่าตัดต้อกระจกทั้งสองข้างข้างหนึ่งผ่าแล้วใช้การได้ดี แต่ข้างหนึ่งผ่านแล้วน้ำตาคุณไม่สามารถเปลี่ยนได้ทำให้โยมพ่อมองเห็นเพียงข้างเดียวมาเป็นเวลาสิบปี<อ>แต่ก็สามารถทำงานได้ตามปกติและยังขับรถยนต์จากาไรยองมาวัดด้วยตัวเองอีกด้วยโ,<อ>โยมพ่อทำหน้าที่แบบเอาชีวิตเป็นเดิมพันรักบุญรักวัดรักหมู่คณะทุกบุญไม่ว่าจะเป็นที่ไหนที่นั่นต้องมีโยมพ่อ ทุกวันอาทิตต้องมาวัดทำอย่างนี้เป็นปกติเห็น<า>ไหม<า>เอาชีวิตเป็นเดิมพันเลยลหละรักบุญรักวัดรักโมณนะทุกบุญนี่คือโยมพ่อ<า>ของพุทธบุตรท่านนี้เมื่อปีสอง5หอสี่ห้ายุได้เจ็สิบสองปียมพ่อก็ได้ขับรถไปทำหน้าที่กับโยมแม่อย่าลืมวนะ่าท่านเหลือลูกในตาข้างเดียว<า>เกิดอุบัติเหตุรถบรรทุกพุ่งชนท้าย รถขี่โยมพ่อเสียหลักพุ่งลงคูข้างถนนรถยับยู่ยี่ไปทั้งคันแต่โยมพ่อกับโยมแม่ไม่เป็นอะไรสำรวจร่างกายกับปกติแต่หลังเกิดเหตุหนึ่งเดือนโยมพ่อเกิดอาการเดิมไม่ได้แขนไม่มีแรงไปทั้งตัวชาไปครึ่งซี่หมอตรวจพบว่าเลือดข้างในสมองกดทับเส้นประสาทต,ตั้งรีบจะเอาเลือดออก แต่ได้กลับมาพักที่บ้านในสองอาทิตย์อาการก็เหมือนเดิมตั้งจอสมองอีกเป็นครั้งที่สองและอาการก็เป็นปกติทำหน้าที่ต่อได้หลังจากจะสมองร่างกายของโยมพ่อก็ไม่สมบูรณ์เหมือนเดิมหนึรอเอร์เแต่ก็ยังรักการมาวัดและทำหน้าที่เหมือนเดิมขับรถเลยวัดไปบ้าน อย่าลืมว่าสมองท่านเป็นอย่างนั้นนะดวงตาหลงทางบ้างบอกว่าเหนื่อยบ้างหลายครั้งรู้สึกไม่สบายแต่ก็สมัครใจไปทำหน้าที่ฟังให้ดีนะใครที่ไม่เคยชวนคนทำบุญหรือทำหน้าที่ทั้งๆท,ที่ยังแข็งแรงกว่าท่านเนี่ยท่านดวงตาเหลือข้างเดียวสมอง ไม่สมบูรณ์ขับรถมาทำนาที่โยมพ่อบอกว่าถ้าพักจะรู้สึกไม่สบายมากกว่าเดิม mm hmm. การทำงานคือการพักผ่อน mm hmm. ใจของโยมพ่อจะจดจ่ออยู่กับบุญอย่างนี้ตลอดไม่มีอะไรที่ทำไม่ได้ mm hmm. เช่นดูดูนะ mm hmm. การไปติดจานดาวทำตามบ้านตามวัด ท่านทำได้ทุกอย่างในสภาพร่างกายเช่นนั้นเช่นปีนขึ้นที่สูงสูงก็ทำได้คนอื่นทำได้โยมพ่อก็ทำได้ทุกอย่างเช่นกันจนบางครั้งหมู่คณะก็ลืมไปว่าท่านอายุ74แล้วแล้วก็ไม่สาบายมแม่สาธุสาธุสาธุ อ้ม่4เจ็นี่อายุไม่มีปัญหาสุขภาพไม่มีปัญหาในวันเสาร์ก่อนที่ต้นเดือนที่สกรกฎาคม2547้ายมพ่อรู้สึกเจ็บหน้าอกมากลูกๆก,ก็บอกให้ไปหาหมอท่านก็ไม่ไปเพราะใจจดจ่ออยู่กับบุญที่จะไปบูชาข้าวพระในวันรุ่งขึ้นแสดงว่าท่านเห็นอน,นิสง ของการบูชาข้าวพระนิ้มากทียเดียวเพราะวันอาทิตย์ต้นเดือนท่านก็พาตัวเองไปเอาบุญต่างๆอย่างค่อยๆไปขนาดสุขภาพเป็นกันนะีสมกับหัวใจอยอดสร้างบารมีจริงและได้ไปถวายปัจจัยสามพันวัดด้วยวันนั้นกลับไปถึงบ้านประมาณเที่ยงคืนก็อาบน้ำเข้านอน พอประมาณทีสองยมพ่อก็เรียกให้ลูกเอาน้ำอุ่นมาให้แล้วก็เริ่มมีอาการทุรนทุรายมากขึ้นแล้วลูกจึกงได้นำไปส่งโรงพยาบาลท่านได้เสียชีวิตประมาณตีห้าของเช้าวันจันทร์ที่๕กรกฎาคมค่เจะลืมว่าที่ต้นเดือนที่ 4, ่กรกฎาคมท่านยังมาเพราะวันลงขึ้นเดินทางเดินทางรลมอายุขัยได้74ปี อายุการสร้างบารมีครบสิบปีพอดี<า>โอ้โหดีจังเลยเพราะฉะนั้นใครที่ยังแข็งแรงดีๆนี่ให้ศึกษาไว้โยมกลงเป็นลูกคนจีนเกิดในประเทศไทยตอนเด็กทั่วเดพาไปเป็นเด็กวัดที่วัดกไลบ้านมีโอกาสได้บวชเรียนศึกษาพระธรรมวินัยน เรียนรู้ตำรายารักษาโรคและมนคาถาจากหลวงปู่เจ้าวะดหลังจากลาสิกขาก็ได้ทำนาทีมมรรคทยกวัดอยู่หลายสิบปีเป็นผู้นำในการประกอบพิธีกรรมทางาศาสนาในงานต่างๆเป็นที่เคารพรักของชาวบ้านมากมีฐานะมั่นคงเป็นคนใจดีมีเมตตา และก็เป็นที่พึ่งทางการเงินของชาวบ้านด้วยแม้บางรายจะไม่ได้คืนก็ไม่ได้ว่าอะไรโยมกลงเป็นผู้นำในการสร้างบุญสร้างวัดสร้างถาวราวัตถุหลายๆอย่างและยังได้สร้างพระธรรมกายปยำตัวถึงห้าองค์ท่านนมีสุขภาพแข็งแรงมาตลอดแต่ตอนทางชีวิตประมาณหปีเดินไม่ไหวสองปีสุดท้าย ไม่สามารถเดินได้จึงเกิดแผลกดทับต้องตัดเนื้อตายเป็นระยะอระยะไม่นานท่านก็เสียชีวิตในเดือนมิถุนายนปีสองห้าสี่เจ็ดด้วยอายุไข93เก้าสิบสามปีโยมปูมีอาชีพทำนามีลูกสิบสองคนฐานะยากจนมักออกหาปลามาทำอาหารเกือบจะทุกวัน สูบยาเส้นอยู่เป็นประจำโอน้นไม่ชอบไปวัดทาบุญจนย่าพูดบนก็บลูกว่าชวนไปวัดก็ไม่ไปท่านเสียชีวิตด้วยโรคชาลาเมื่อปีสองห้าสามแปกรอายุได้เก้าสิบสองปียมย่าพืา้นฐานเป็นคนใจบุญชอบไปวัดทาบุญเป็นประจำแต่ก็มีค่าสัตว์ทำอาหารบ้างเสียชีวิตมาปีสองห้าสามห ด้วยโรคชราอายุ86ปีคำถามธรรมยมพ่อจึงได้เข้ามาสร้างวร,รมีเมื่อตอนอายุมากแล้ว <c oughs> ก็ท่านมาตอนอายุมาก <c oughs> การอะไรที่ธรรมยมพ่อต้องเป็นต้อกระจกจนต้องเข้ารับการผ่าตัดและมองไม่เห็นหนึ่งข้าง <c oughs> การอะไรที่ธร,รมยมพ่อต้องได้รับอุบัติเหตุถูกรถชน จน้องขอรับการผ่าตัดสมองในภายหลังแต่ก็หายป่วยได้เร็วกรรมอะไรที่ทำให้โยมพ่อต้องมาเสียชีวิตด้วยการเจ็บแน่นหน้าอกเหนื่อยหอบหายใจไม่ค่อยจะออกก่อนที่กายละเอียดจะออกจากร่างโยมมีความรู้สึกอย่างไรใจท่านฟองใสนึกถึงบุญได้หรือไม่ ทีมแพทย์ได้ทำการปั๊มหัวใจช่วยจนวาระสุดท้ายของชีวิตตลอดชีวิตที่ผ่านมาก่อนที่โยมพ่อจะมาสร้างบารมีกับหมูนะ่คณะท่านสั่งสมทั้งบุญและบาปควบคู่กันไปจวบจนสิบปีสุดท้ายของชีวิตได้สั่งสมบุญอย่างเต็มกำลังกับหมูนะ่คณะและทำหน้าที่พนํนบุญจนตลอดชีวิตรวมทั้งการขยายจารดาวธรรม ด้วยผลบุญนี้จะส่งผลให้ท่านไปดุสิตบุรีวงบุญพิเศษอย่างที่ท่านตั้งใจไว้หรือไม่ครับถ้าไปไปโดวยวิธีการใดและได้มาเวียนปรททักษินหรือไม่ครับโยมกงทำไมถึงต้องมานอนป่วยอยู่ถึงห้าปีก่อนจะเสียชีวิตตอนนี้ได้นอนป่วยอยู่ห้าปีตอนนี้ท่านอยู่ที่ใด ผลบุญที่สั่งสมไว้ดีแล้วส่งผลอย่างไรบ้างยอมปู่และยมยา่าตายแล้วไปอยู่ที่ไหนผลแห่งบุญและบาปที่ทำไว้ตอนยังมีชีวิตอยู่จะส่งผลอย่างไรในประโลกครับข้อเก้า 9. ก่อนจะมาบวชลูกมีอาชีพทางการแพทย์เป็นพยาบาลอาหารเรือและมาบวชแล้วก็ยังได้มาทำหน้าที่ทางการแพทย์ต่ออีกด้วย โลกคยสร้างบารมีกับหมูคนะ่คณะมาอย่างไรครับเอามาเรามาหลับตาฝันเป็นตุเป็นตาเติรนขึ้นมา,านแล้วก็นำมาเล่ฟังเป็นนิยายปรัมปรากันนะจ๊ะที่โยมพ่อเป็นต้อกระจกต้องเขารับการผ่าตัดและมองไม่เห็นข้างหนึ่งก็เพราะกรรมในอดีตท,ท่านมีนิสัยนักเลงได้ไปชกต่อยผู้ที่พูดจาผิดหู ไปชกเข้าตรงเบ้าตาของเขาแตกช้ำจนใช้การไม่ได้ห็่ไหมทำกรรมใดไว้ก็ต้องเดียดได้รับผลของกรรมนั้นที่มามีศรัทธาขาวัตตอนบ้านปลายชีวิตเพราะบุญเก่าที่เคยสร้างบร,รมีกมุขณนะมาตามส่งผลจึงได้มาสร้างบุญร่วมกันอีกจ้าที่ท่านต้ประสบัติเหตุจนต้องเข้ารับการผ่าตัดสมองแต่หายป่วยได้เร็วก็เพราะ กรามแน่ดีตในชาติเดียวกันที่มีนิสัยน,นักเลงนั่นแหละจ้ะได้ดื่มสุราแล้วเกิดการทะเลาะวิวาทกันเห็นไหมอันนิสงการดื่มสุราแล้วก็ได้ชกต่อยกันได้ยกไห้สุราทุ่มใส่หัวคู่ต่อสู้จนบาดเจ็บสลบไปเลยแต่มีบุญปัจจุบันนะช่วยตัดรอรรนให้วิบากเบาบางลงจึงทำให้หายป่วย เร็วจ้าก่อนตายท่านก็เจ็บป่วยด้วยอาการเจ็บแน่นหน้าอกเหนื่อยหอบและหายใจไม่ออกเพราะกรรมใน,นดีก็ด้เกิดในสังคมเกษตรกรรมแต่ใช้แรงงานสัตว์จนมันเหนื่อยหอบกับกรรมฆ่าสัตว์ทำอาหารบรวมกันในจังหวะที่หมดอายุไขพอดีจ้าท่านตายแบบหลับแล้วตื่นขึ้นมา แล้วก็รู้สึกลอ,อยขึ้นไปในอากาศทนะลุหลังคานะมองเห็นร่างตัวเองที่ตายอยู่ข้างล่างนะแล้วก็เห็นบริวารมารอเต็มไปหมดพร้อมด้วยเทวรถมารับนะแล้วบริวารก็อัญเชิญขึ้นเทวรถเมื่อขึ้นแล้วก็ปเปลี่ยนร่างกายเป็นเทวบุตรสุดหล่อนะก็รู้ว่าตัวเองรู้ตัวเองตลอดเลยว่า ตอนนี้ตายแล้วแต่ก็ไม่ได้เวียนประทักษิณรอบร่างกายของตัวถึงอย่างนั้นก็มาทำตามหลักวิชาในบมาเวียนประทักษิณรอบมาหาธรรมกายใจดีแล้วก็เวิร์ไปดุสิทตบุรีวงบุญวิเศษเขตเสบียงทันทีจ,าจ้าด้วยบุญทุกบุญที่ทำกระหมูขคณะอย่างเต็มกำลังตลอดอระยะเวลาสิปีสุดท้ายของชีวิต โยมกลงต้องมานอนป่วยอยู่หปีก่อนเสียชีวิตเพราะเศษกรรมในอดีตตอนเกิดในสังคมกเกษตรกรรมได้เลี้ยงสัตว์ไว้ขายก่อนขายก็มัดขาเป็ดไก่หมูแล้วส่งไปขายแต่ก็ไม่ได้ขายเองจ้ะตายแล้วแบบหลับแล้วตื่นขึ้นกลางวิมานทองของชั้นดาวดึงเฟสสองจ้า ด้วยบุญที่ทำนุบำรุงพระพุทธศาสนาทั้งด้วยการทำเองและก็ชวนคนอื่นทำในทุกบุญเช่นสร้างวัดวาอารามเป็นต้นจ้าโยมปู่ตายแล้วก็ไปเป็นภูม,มิเทวาในหมู่บ้านภูม,มิเทวาแห่งหนึ่งมีวิมานหลังเล็กๆซอมซอออาหารการกินก็ไม่ค่อยจะดีนักเพราะนานๆก็ทำบุญทีหนึ่ง บุญได้ส่งผลก่อนบาปฆ่าสัตว์ธรรมหารบุญส่งผลก่อนให้ลูกเกรียบทําบุญอาทิตย์ส่วนส่ศไปให้ท่านยาเยอะๆนะจ๊ะเพราะว่าบุญที่ท่านทำมันนิดเดียวไม่งั้นเดี๋ยวบาปที่ฆ่าสัตว์ธรรมหารจะได้ช่องยอมย่าตายแล้วก็ไปเป็นเทพธิดาไม่วิมานทองของชั้นดาวดึงเฟศสอง พราะบนที่ทำทานอย่างสม่ำเสมอในพระพุทธศาสนาจา้าตัวลูกเองก่อนบวชก็ทำงานเป็นพยาบาลทหารหเรือมาบวชแล้วก็ยังมาทำหน้าที่การแพทย์ช่วยดูแลผู้เจ็บป่วยอีกก็เพราะความคุ้นเคยข้ามชาติมาเรื่องก็มีอยู่ว่าลูกอะ ได้เป็นทหารของพระราชาองค์ที่ออกบวชได้ดเป็นทหารฝ่ายเสยนารักดูแลทหารที่เจ็บป่วยต่อมาก็ตามพระราชาออกบวชจนตลอดชีวิตได้เป็นกำลังสําคัญทางเผยแผ่พระพุทธศาสนาและดูแลสุขภาพของหมู่คณะในชาตินั้นได้ปฏิบัติธรรมได้เข้าถึงพรฒธรรมกายใสยสว่างมาก ดังนั้นชาตินี้ก็ต้องนั่งธรรมะให้ได้ดีกว่าชาติที่ผ่านมาจะได้ศึกษาวิชาธรรมกายตายแล้วก็จะได้ไปดูสิบุรีวงบุญพิเศษด้วยกันจ้าสาธุชาติที่แล้วทำได้ชาตินี้ทำไม่ได้กับเพิมรู้ไปาตายซะเะถอะจะทำไม่ได้เดี๋ยวเรามาดูภาพกัน พี่ยอมพ่อเป็นต้อกระจกเพราะกรรมในอดีตชาติถ้ามเป็นนิสัยนักเลงไปชกต่อยผู้ที่พูดจาผิดหูโดยไปชกเบาตางเขาแตกช้ำจนใช้การไม่ได้ที่ต้องพ่าตัดสมองแต่หายป่วยเร็วเพราะกรรมในชาติเดียวกับที่มีนิสัยนักเลงได้ดื่มสุราแล้วเลาะวิวาทกันชกต่อยกัน ได้ยกหายสุราทุ่มใส่หัวคู่ต่อสู้จนบาทเจ็บสลบไปเลยเ,ออเป็นไงอันนี้ส์งกันดื่มสุราไม่ดีเลยแต่มีบุญปัจจุบันช่วยตัดรอนให้วิบากเบาบางทําให้หายป่วยเร็วก่อนตายท่านเจ็บป่วยด้วยอาการเจ็บแน่นหน้าอกเหนื่อยหอบแล้วก็หายใจไม่ออกเพราะกมในอดดีเกิดในสังคมเกษตรกรรม ได้ใช้แรงงานสัตว์จนมันเหนื่อยหอบกับกรรมฆ่าสัตว์ทำอาหารมารวมกันในจังหวัดที่หมดอายุไขพอดีท่านตายแบบหลับแล้วก็ตื่นขึ้นแล้วลอยขึ้นไปในอากาศทะลุหลังคามองเห็นร่างตัวเองที่ตายอยู่ข้างล่างเห็นบริวารมารอเต็มไปหมดพร้อมด้วยเทวรัมารับและบริวารก็อัญเชิญขึ้นเทวรถรถเทวดา พระราชรถรถพระราชาเมื่อขึ้นเทวรถแล้วก็เปลี่ยนร่างกายเป็นเทวบุตรสุดหล่อ,อรู้ตัวเองตลอดว่าตายแล้วมาทําตามหลักพิชาได้ไดมาเวียนประทักษิณรอบมหาธรรมกายเจดีแล้วก็เวยไปดุสิทธตบุรีวง,วงบุญวิเศษเขตสเบียงทันทีด้วยบุญทุกบุญที่ทำกับหมู่คณะตลอดระยะเวลาสิบปีสุดท้ายของชีวิต โยมกงต้องมานอนป่วยอยู่5ปีก่อนเสียชีวิตเพราะเศษกรรมในอดีตชาติเกิดในสังคมกเกษตรกรรมได้เลี้ยงสัตว์ไว้ขายก่อนขายก็มัดขาเป็ดไก่หมูแล้วส่งไปขายแต่ก็ไม่ได้ค่าเองตายแบบหลับแล้วตื่นขึ้นกลางวิมานทองของชั้นดาวดึงเฟสสองได้บุญที่ธรนุบำบรงพระพุทธศาสนา ทั้งทำเองแล้วก็ชวนคนอื่นทำในทุกบุญที่การสร้างวัดบาอารามเป็ตนต้นโยมปู่ตายแล้วก็ไปเป็นผมมะเทวาในหมู่บ้านผมมะเทวาแห่งหนึ่งมีวิมานหลังเล็กๆซอมซ่อม,มีบ้านน่ะอาหารการกินก็ไม่ดีนักเพราะนานๆทำบุญทีหนึ่งแต่บุญได้ส่งผลก่อนบาปค่าสัตว์มหารให้ลูก,กรีบอุบทิศส่วนลไปให้ท่านเยอะๆก่อนบาปฆ่าสัตมหานจะ ช่วงจริงโยมย่าตายแล้วก็ไปเป็นเทพธิดามีวิวานทองของชั้นดาวดึงเฟสสองเพราะบุญธรรมทานอย่างสม่ำเสมอในพระพุทธศาสนาตัวลูกเองนะก่อนบวชก,ก็ทำงานเป็นพยาบาลทหารเรือมาบวชแล้วก็ยังมาทำน้าที่การแพทย์อีกเพราะความคุ้นเคยข้ามชาติคือในอดีตชาติลูกเดเป็นทหารของพระราชาองค์ที่ออกบวช ได้เป็นทหารฝ่ายเสนนารักดูแลทหารที่เจ็บป,ป่วยต่อม,มาตามพระราชาออกบวชจนตลอดชีวิตได้เป็นกําลังสําคัญในการเผยแผ่พระาศาสนาและดูแลสุขภาพของหมูนะ่คณะในชาตินั้นได้ปฏิบัติธรรมและได้เข้าถึงพระธรรมกายใสายสว่างมากดังนั้นในชาตินี้ตั้งนั่งธรรมะให้ได้ดีกว่าชาติที่แล้ว